ได้เลยครับ ด้านล่างคือสคริปต์ยาว 10 ย่อหน้าไม่มีหัวข้อโทนมองไปข้างหน้ามีความหวังแต่ตั้งอยู่บนความจริงสไตล์ Mission To The Moon จากตอน 10 เรื่องที่จะได้ไปต่อในปี 2026 Mission To The Moon EP 0.2577 ปี 2026 ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเริ่มมองหา สิ่งที่ไปต่อได้จริง มากกว่าสิ่งที่ดูดีในระยะสั้นการอยู่รอดในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่มีรากฐานแข็งแรงพอจะเติบโตต่อไปได้ สิ่งแรกที่มีแนวโน้มจะไปต่อคือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนผู้คนเริ่มเลิกมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ชั่วคราว และหันมาออกแบบชีวิตให้ร่างกายและใจไม่พังในระยะยาว การนอนการกินการเคลื่อนไหว และการจัดการความเครียดจะไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นฐานขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะยังคงเป็นทักษะสำคัญในปี 2026 แต่รูปแบบขององค์การเรียนรู้จะเปลี่ยนไป จากการสะสมใบรับรองมาเป็นการเรียนเพื่อใช้งานจริง ผู้คนจะเลือกเรียนในสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทันที และต่อยอดจากประสบการณ์เดิมมากว่าการเรียนเพียงเพื่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่ตกเทรนด์ ความยืดหยุ่นในการทำงานจะยังคงไปต่อ องค์กรและพนักงานเริ่มเข้าใจตรงกันว่า ประสิทธิภาพไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่หน้าจอ แต่จากผลลัพธ์และคุณภาพของงานการจัดการพลังงานการทำงานเป็นช่วง และการให้ความสำคัญกับเวลาพักจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานในปีนี้ ในด้านการเงินแนวคิดเรื่องวินัยและความมั่นคงจะกลับมาเป็นแกนหลัก ผู้คนจะระมัดระวังมากขึ้นกับการใช้เงิน และเริ่มให้คุณค่ากับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความคุ้มค่าเฉพาะหน้า การเงินที่ไปต่อได้ในปี 2026 คือการเงินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้สบาย ไม่ใช่การเสี่ยงเพื่อหวังผลเร็ว ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจะถูกเลือกมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีจำนวนมาก ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับการสื่อสารที่จริงใจ การตั้งขอบเขตและการอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดึงพลังชีวิตออกไป แต่ช่วยเติมพลังให้กันแอละกัน เทคโนโลยีจะยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไปต่อจริงคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตให้ดีขึ้นหรือแค่ทำให้ยุ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการรู้จักหยุดพักจากหน้าจอจะเป็นทักษะสำคัญของปี 2026 การทำงานที่มีความหมายจะได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้คนไม่ได้มองหาแค่งานที่ให้รายได้ แต่มองหางานที่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิต การรู้ว่างานของเราส่งผลต่อใคร และสร้างประโยชน์อย่างไรจะเป็นแรงขับที่ทำให้คนอยากไปต่อในระยะยาว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจะเป็นอีกเรื่องที่ไปต่อได้ในปี 2026 ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าขององค์การอยู่เงียบเงียบกับตัวเองการทบทวนชีวิตและการตั้งคำถามกับทิศทางที่กำลังเดินอยู่ การรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง สุดท้ายสิ่งที่ไปต่อได้จริงในปี 2026 คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไม่เร่งเกินไป และไม่ปล่อยปละเกินไปการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อชีวิตซ้ำๆการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการเดินหน้าต่ออย่างมีสติอาจไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวาแต่เป็นเส้นทางที่พาเราไปได้ไกลที่สุด ถ้าคุณต้องการ ปรับเป็นสคริปต์เปิดปี 2026 แตกเป็น 10 Insight สำหรับโพสต์รายวัน เขียนต่อเป็น Reflection กลางปี 2026 พิมพ์บอกได้เลยครับผมพร้อมเขียนต่อให้ทันที ได้เลยครับ ด้านล่างคือสคริปต์ยาว 10 ย่อหน้าไม่มีหัวข้อโทนมองไปข้างหน้ามีความหวังแต่ตั้งอยู่บนความจริงสไตล์ Mission To The Moon จากตอน 10 เรื่องที่จะได้ไปต่อในปี 2026 Mission To The Moon EP 0.2577 ปี 2026 ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเริ่มมองหา สิ่งที่ไปต่อได้จริง มากกว่าสิ่งที่ดูดีในระยะสั้นการอยู่รอดในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่มีรากฐานแข็งแรงพอจะเติบโตต่อไปได้ สิ่งแรกที่มีแนวโน้มจะไปต่อคือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนผู้คนเริ่มเลิกมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ชั่วคราว และหันมาออกแบบชีวิตให้ร่างกายและใจไม่พังในระยะยาว การนอนการกินการเคลื่อนไหว และการจัดการความเครียดจะไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นฐานขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะยังคงเป็นทักษะสำคัญในปี 2026 แต่รูปแบบขององค์การเรียนรู้จะเปลี่ยนไป จากการสะสมใบรับรองมาเป็นการเรียนเพื่อใช้งานจริง ผู้คนจะเลือกเรียนในสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทันที และต่อยอดจากประสบการณ์เดิมมากว่าการเรียนเพียงเพื่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่ตกเทรนด์ ความยืดหยุ่นในการทำงานจะยังคงไปต่อ องค์กรและพนักงานเริ่มเข้าใจตรงกันว่า ประสิทธิภาพไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่หน้าจอ แต่จากผลลัพธ์และคุณภาพของงานการจัดการพลังงานการทำงานเป็นช่วง และการให้ความสำคัญกับเวลาพักจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานในปีนี้ ในด้านการเงินแนวคิดเรื่องวินัยและความมั่นคงจะกลับมาเป็นแกนหลัก ผู้คนจะระมัดระวังมากขึ้นกับการใช้เงิน และเริ่มให้คุณค่ากับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความคุ้มค่าเฉพาะหน้า การเงินที่ไปต่อได้ในปี 2026 คือการเงินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้สบาย ไม่ใช่การเสี่ยงเพื่อหวังผลเร็ว ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจะถูกเลือกมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีจำนวนมาก ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับการสื่อสารที่จริงใจ การตั้งขอบเขตและการอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดึงพลังชีวิตออกไป แต่ช่วยเติมพลังให้กันแอละกัน เทคโนโลยีจะยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไปต่อจริงคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตให้ดีขึ้นหรือแค่ทำให้ยุ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการรู้จักหยุดพักจากหน้าจอจะเป็นทักษะสำคัญของปี 2026 การทำงานที่มีความหมายจะได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้คนไม่ได้มองหาแค่งานที่ให้รายได้ แต่มองหางานที่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิต การรู้ว่างานของเราส่งผลต่อใคร และสร้างประโยชน์อย่างไรจะเป็นแรงขับที่ทำให้คนอยากไปต่อในระยะยาว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจะเป็นอีกเรื่องที่ไปต่อได้ในปี 2026 ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าขององค์การอยู่เงียบเงียบกับตัวเองการทบทวนชีวิตและการตั้งคำถามกับทิศทางที่กำลังเดินอยู่ การรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง สุดท้ายสิ่งที่ไปต่อได้จริงในปี 2026 คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไม่เร่งเกินไป และไม่ปล่อยปละเกินไปการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อชีวิตซ้ำๆการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการเดินหน้าต่ออย่างมีสติอาจไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวาแต่เป็นเส้นทางที่พาเราไปได้ไกลที่สุด ถ้าคุณต้องการ ปรับเป็นสคริปต์เปิดปี 2026 แตกเป็น 10 Insight สำหรับโพสต์รายวัน เขียนต่อเป็น Reflection กลางปี 2026 พิมพ์บอกได้เลยครับผมพร้อมเขียนต่อให้ทันที ได้เลยครับ ด้านล่างคือสคริปต์ยาว 10 ย่อหน้าไม่มีหัวข้อโทนมองไปข้างหน้ามีความหวังแต่ตั้งอยู่บนความจริงสไตล์ Mission to the Moon จากตอน 10 เรื่องที่จะได้ไปต่อในปี 2026 Mission to the Moon EP 0.2577 ปี 2026 ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเริ่มมองหา สิ่งที่ไปต่อได้จริง มากกว่าสิ่งที่ดูดีในระยะสั้นการอยู่รอดในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่มีรากฐานแข็งแรงพอจะเติบโตต่อไปได้ สิ่งแรกที่มีแนวโน้มจะไปต่อคือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนผู้คนเริ่มเลิกมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ชั่วคราว และหันมาออกแบบชีวิตให้ร่างกายและใจไม่พังในระยะยาว การนอนการกินการเคลื่อนไหว และการจัดการความเครียดจะไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นฐานขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะยังคงเป็นทักษะสำคัญในปี 2026 แต่รูปแบบขององค์การเรียนรู้จะเปลี่ยนไป จากการสะสมใบรับรองมาเป็นการเรียนเพื่อใช้งานจริง ผู้คนจะเลือกเรียนในสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทันที และต่อยอดจากประสบการณ์เดิมมากว่าการเรียนเพียงเพื่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่ตกเทรนด์ ความยืดหยุ่นในการทำงานจะยังคงไปต่อ องค์กรและพนักงานเริ่มเข้าใจตรงกันว่า ประสิทธิภาพไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่หน้าจอ แต่จากผลลัพธ์และคุณภาพของงานการจัดการพลังงานการทำงานเป็นช่วง และการให้ความสำคัญกับเวลาพักจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานในปีนี้ ในด้านการเงินแนวคิดเรื่องวินัยและความมั่นคงจะกลับมาเป็นแกนหลัก ผู้คนจะระมัดระวังมากขึ้นกับการใช้เงิน และเริ่มให้คุณค่ากับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความคุ้มค่าเฉพาะหน้า การเงินที่ไปต่อได้ในปี 2026 คือการเงินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้สบาย ไม่ใช่การเสี่ยงเพื่อหวังผลเร็ว ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจะถูกเลือกมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีจำนวนมาก ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับการสื่อสารที่จริงใจ การตั้งขอบเขตและการอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดึงพลังชีวิตออกไป แต่ช่วยเติมพลังให้กันแอละกัน เทคโนโลยีจะยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไปต่อจริงคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตให้ดีขึ้นหรือแค่ทำให้ยุ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการรู้จักหยุดพักจากหน้าจอจะเป็นทักษะสำคัญของปี 2026 การทำงานที่มีความหมายจะได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้คนไม่ได้มองหาแค่งานที่ให้รายได้ แต่มองหางานที่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิต การรู้ว่างานของเราส่งผลต่อใคร และสร้างประโยชน์อย่างไรจะเป็นแรงขับที่ทำให้คนอยากไปต่อในระยะยาว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจะเป็นอีกเรื่องที่ไปต่อได้ในปี 2026 ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าขององค์การอยู่เงียบเงียบกับตัวเองการทบทวนชีวิตและการตั้งคำถามกับทิศทางที่กำลังเดินอยู่ การรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง สุดท้ายสิ่งที่ไปต่อได้จริงในปี 2026 คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไม่เร่งเกินไป และไม่ปล่อยปละเกินไปการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อชีวิตซ้ำๆการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการเดินหน้าต่ออย่างมีสติอาจไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวาแต่เป็นเส้นทางที่พาเราไปได้ไกลที่สุด ถ้าคุณต้องการ ปรับเป็นสคริปต์เปิดปี 2026 แตกเป็น 10 Insight สำหรับโพสต์รายวัน เขียนต่อเป็น Reflection กลางปี 2026 พิมพ์บอกได้เลยครับผมพร้อมเขียนต่อให้ทันที ได้เลยครับ ด้านล่างคือสคริปต์ยาว 10 ย่อหน้าไม่มีหัวข้อโทนมองไปข้างหน้ามีความหวังแต่ตั้งอยู่บนความจริงสไตล์ Mission to the Moon จากตอน 10 เรื่องที่จะได้ไปต่อในปี 2026 Mission to the Moon EP 0.2577 ปี 2026 ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเริ่มมองหา สิ่งที่ไปต่อได้จริง มากกว่าสิ่งที่ดูดีในระยะสั้นการอยู่รอดในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่มีรากฐานแข็งแรงพอจะเติบโตต่อไปได้ สิ่งแรกที่มีแนวโน้มจะไปต่อคือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนผู้คนเริ่มเลิกมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ชั่วคราว และหันมาออกแบบชีวิตให้ร่างกายและใจไม่พังในระยะยาว การนอนการกินการเคลื่อนไหว และการจัดการความเครียดจะไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นฐานขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะยังคงเป็นทักษะสำคัญในปี 2026 แต่รูปแบบขององค์การเรียนรู้จะเปลี่ยนไป จากการสะสมใบรับรองมาเป็นการเรียนเพื่อใช้งานจริง ผู้คนจะเลือกเรียนในสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทันที และต่อยอดจากประสบการณ์เดิมมากว่าการเรียนเพียงเพื่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่ตกเทรนด์ ความยืดหยุ่นในการทำงานจะยังคงไปต่อ องค์กรและพนักงานเริ่มเข้าใจตรงกันว่า ประสิทธิภาพไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่หน้าจอ แต่จากผลลัพธ์และคุณภาพของงานการจัดการพลังงานการทำงานเป็นช่วง และการให้ความสำคัญกับเวลาพักจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานในปีนี้ ในด้านการเงินแนวคิดเรื่องวินัยและความมั่นคงจะกลับมาเป็นแกนหลัก ผู้คนจะระมัดระวังมากขึ้นกับการใช้เงิน และเริ่มให้คุณค่ากับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความคุ้มค่าเฉพาะหน้า การเงินที่ไปต่อได้ในปี 2026 คือการเงินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้สบาย ไม่ใช่การเสี่ยงเพื่อหวังผลเร็ว ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจะถูกเลือกมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีจำนวนมาก ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับการสื่อสารที่จริงใจ การตั้งขอบเขตและการอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดึงพลังชีวิตออกไป แต่ช่วยเติมพลังให้กันแอละกัน เทคโนโลยีจะยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไปต่อจริงคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตให้ดีขึ้นหรือแค่ทำให้ยุ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการรู้จักหยุดพักจากหน้าจอจะเป็นทักษะสำคัญของปี 2026 การทำงานที่มีความหมายจะได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้คนไม่ได้มองหาแค่งานที่ให้รายได้ แต่มองหางานที่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิต การรู้ว่างานของเราส่งผลต่อใคร และสร้างประโยชน์อย่างไรจะเป็นแรงขับที่ทำให้คนอยากไปต่อในระยะยาว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจะเป็นอีกเรื่องที่ไปต่อได้ในปี 2026 ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าขององค์การอยู่เงียบเงียบกับตัวเองการทบทวนชีวิตและการตั้งคำถามกับทิศทางที่กำลังเดินอยู่ การรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง สุดท้ายสิ่งที่ไปต่อได้จริงในปี 2026 คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไม่เร่งเกินไป และไม่ปล่อยปละเกินไปการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อชีวิตซ้ำๆการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการเดินหน้าต่ออย่างมีสติอาจไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวาแต่เป็นเส้นทางที่พาเราไปได้ไกลที่สุด ถ้าคุณต้องการ ปรับเป็นสคริปต์เปิดปี 2026 แตกเป็น 10 Insight สำหรับโพสต์รายวัน เขียนต่อเป็น Reflection กลางปี 2026 พิมพ์บอกได้เลยครับผมพร้อมเขียนต่อให้ทันที ได้เลยครับ ด้านล่างคือสคริปต์ยาว 10 ย่อหน้าไม่มีหัวข้อโทนมองไปข้างหน้ามีความหวังแต่ตั้งอยู่บนความจริงสไตล์ Mission to the Moon จากตอน 10 เรื่องที่จะได้ไปต่อในปี 2026 Mission to the Moon EP 0.2577 ปี 2026 ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเริ่มมองหา สิ่งที่ไปต่อได้จริง มากกว่าสิ่งที่ดูดีในระยะสั้นการอยู่รอดในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่มีรากฐานแข็งแรงพอจะเติบโตต่อไปได้ สิ่งแรกที่มีแนวโน้มจะไปต่อคือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนผู้คนเริ่มเลิกมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ชั่วคราว และหันมาออกแบบชีวิตให้ร่างกายและใจไม่พังในระยะยาว การนอนการกินการเคลื่อนไหว และการจัดการความเครียดจะไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นฐานขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะยังคงเป็นทักษะสำคัญในปี 2026 แต่รูปแบบขององค์การเรียนรู้จะเปลี่ยนไป จากการสะสมใบรับรองมาเป็นการเรียนเพื่อใช้งานจริง ผู้คนจะเลือกเรียนในสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทันที และต่อยอดจากประสบการณ์เดิมมากว่าการเรียนเพียงเพื่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่ตกเทรนด์ ความยืดหยุ่นในการทำงานจะยังคงไปต่อ องค์กรและพนักงานเริ่มเข้าใจตรงกันว่า ประสิทธิภาพไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่หน้าจอ แต่จากผลลัพธ์และคุณภาพของงานการจัดการพลังงานการทำงานเป็นช่วง และการให้ความสำคัญกับเวลาพักจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานในปีนี้ ในด้านการเงินแนวคิดเรื่องวินัยและความมั่นคงจะกลับมาเป็นแกนหลัก ผู้คนจะระมัดระวังมากขึ้นกับการใช้เงิน และเริ่มให้คุณค่ากับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความคุ้มค่าเฉพาะหน้า การเงินที่ไปต่อได้ในปี 2026 คือการเงินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้สบาย ไม่ใช่การเสี่ยงเพื่อหวังผลเร็ว ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจะถูกเลือกมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีจำนวนมาก ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับการสื่อสารที่จริงใจ การตั้งขอบเขตและการอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดึงพลังชีวิตออกไป แต่ช่วยเติมพลังให้กันแอละกัน เทคโนโลยีจะยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไปต่อจริงคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตให้ดีขึ้นหรือแค่ทำให้ยุ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการรู้จักหยุดพักจากหน้าจอจะเป็นทักษะสำคัญของปี 2026 การทำงานที่มีความหมายจะได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้คนไม่ได้มองหาแค่งานที่ให้รายได้ แต่มองหางานที่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิต การรู้ว่างานของเราส่งผลต่อใคร และสร้างประโยชน์อย่างไรจะเป็นแรงขับที่ทำให้คนอยากไปต่อในระยะยาว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจะเป็นอีกเรื่องที่ไปต่อได้ในปี 2026 ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าขององค์การอยู่เงียบเงียบกับตัวเองการทบทวนชีวิตและการตั้งคำถามกับทิศทางที่กำลังเดินอยู่ การรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง สุดท้ายสิ่งที่ไปต่อได้จริงในปี 2026 คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไม่เร่งเกินไป และไม่ปล่อยปละเกินไปการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อชีวิตซ้ำๆการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการเดินหน้าต่ออย่างมีสติอาจไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวาแต่เป็นเส้นทางที่พาเราไปได้ไกลที่สุด ถ้าคุณต้องการ ปรับเป็นสคริปต์เปิดปี 2026 แตกเป็น 10 Insight สำหรับโพสต์รายวัน เขียนต่อเป็น Reflection กลางปี 2026 พิมพ์บอกได้เลยครับผมพร้อมเขียนต่อให้ทันที ได้เลยครับ ด้านล่างคือสคริปต์ยาว 10 ย่อหน้าไม่มีหัวข้อโทนมองไปข้างหน้ามีความหวังแต่ตั้งอยู่บนความจริงสไตล์ Mission to the Moon จากตอน 10 เรื่องที่จะได้ไปต่อในปี 2026 Mission to the Moon EP 2577 ปี 2026 ไม่ได้สัญญาว่าจะง่ายกว่าเดิมแต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือโลกยังคงเดินหน้าต่อไปพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว บทเรียนจากปีที่ผ่านมาทำให้หลายคนเริ่มมองหา สิ่งที่ไปต่อได้จริง มากกว่าสิ่งที่ดูดีในระยะสั้นการอยู่รอดในปีนี้จึงไม่ใช่เรื่องของความเร็ว แต่คือการเลือกโฟกัสในสิ่งที่มีรากฐานแข็งแรงพอจะเติบโตต่อไปได้ สิ่งแรกที่มีแนวโน้มจะไปต่อคือการดูแลสุขภาพแบบยั่งยืนผู้คนเริ่มเลิกมองสุขภาพเป็นโปรเจกต์ชั่วคราว และหันมาออกแบบชีวิตให้ร่างกายและใจไม่พังในระยะยาว การนอนการกินการเคลื่อนไหว และการจัดการความเครียดจะไม่ใช่เรื่องรองอีกต่อไปแต่กลายเป็นพื้นฐานขององค์การใช้ชีวิตและการทำงาน การเรียนรู้ตลอดชีวิตจะยังคงเป็นทักษะสำคัญในปี 2026 แต่รูปแบบขององค์การเรียนรู้จะเปลี่ยนไป จากการสะสมใบรับรองมาเป็นการเรียนเพื่อใช้งานจริง ผู้คนจะเลือกเรียนในสิ่งที่แก้ปัญหาได้ทันที และต่อยอดจากประสบการณ์เดิมมากว่าการเรียนเพียงเพื่อความรู้สึกว่าตัวเองไม่ตกเทรนด์ ความยืดหยุ่นในการทำงานจะยังคงไปต่อ องค์กรและพนักงานเริ่มเข้าใจตรงกันว่า ประสิทธิภาพไม่ได้วัดจากเวลาที่อยู่หน้าจอ แต่จากผลลัพธ์และคุณภาพของงานการจัดการพลังงานการทำงานเป็นช่วง และการให้ความสำคัญกับเวลาพักจะกลายเป็นเรื่องปกติของคนทำงานในปีนี้ ในด้านการเงินแนวคิดเรื่องวินัยและความมั่นคงจะกลับมาเป็นแกนหลัก ผู้คนจะระมัดระวังมากขึ้นกับการใช้เงิน และเริ่มให้คุณค่ากับการวางแผนระยะยาวมากกว่าความคุ้มค่าเฉพาะหน้า การเงินที่ไปต่อได้ในปี 2026 คือการเงินที่ช่วยให้เรานอนหลับได้สบาย ไม่ใช่การเสี่ยงเพื่อหวังผลเร็ว ความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพจะถูกเลือกมากกว่าความสัมพันธ์ที่มีจำนวนมาก ผู้คนเริ่มให้คุณค่ากับการสื่อสารที่จริงใจ การตั้งขอบเขตและการอยู่กับคนที่ทำให้เราเป็นตัวเองได้อย่างสบายใจ ความสัมพันธ์ที่ไปต่อได้คือความสัมพันธ์ที่ไม่ดึงพลังชีวิตออกไป แต่ช่วยเติมพลังให้กันแอละกัน เทคโนโลยีจะยังคงพัฒนาอย่างรวดเร็ว แต่สิ่งที่ไปต่อจริงคือการใช้เทคโนโลยีอย่างมีสติ ผู้คนจะเริ่มตั้งคำถามว่าเทคโนโลยีช่วยชีวิตให้ดีขึ้นหรือแค่ทำให้ยุ่งขึ้น การเลือกใช้เครื่องมือที่เหมาะสม และการรู้จักหยุดพักจากหน้าจอจะเป็นทักษะสำคัญของปี 2026 การทำงานที่มีความหมายจะได้รับความสนใจมากขึ้น ผู้คนไม่ได้มองหาแค่งานที่ให้รายได้ แต่มองหางานที่สอดคล้องกับคุณค่าในชีวิต การรู้ว่างานของเราส่งผลต่อใคร และสร้างประโยชน์อย่างไรจะเป็นแรงขับที่ทำให้คนอยากไปต่อในระยะยาว การกลับมาเชื่อมต่อกับตัวเองจะเป็นอีกเรื่องที่ไปต่อได้ในปี 2026 ผู้คนเริ่มเห็นคุณค่าขององค์การอยู่เงียบเงียบกับตัวเองการทบทวนชีวิตและการตั้งคำถามกับทิศทางที่กำลังเดินอยู่ การรู้จักตัวเองให้ดีขึ้นไม่ใช่เรื่องฟุ่มเฟือยแต่คือเข็มทิศที่ช่วยให้เราไม่หลงทาง สุดท้ายสิ่งที่ไปต่อได้จริงในปี 2026 คือความสามารถในการใช้ชีวิตอย่างพอดี ไม่สุดโต่งไม่เร่งเกินไป และไม่ปล่อยปละเกินไปการเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่ดีต่อชีวิตซ้ำๆการยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบและการเดินหน้าต่ออย่างมีสติอาจไม่ใช่เส้นทางที่หวือหวาแต่เป็นเส้นทางที่พาเราไปได้ไกลที่สุด ถ้าคุณต้องการ ปรับเป็นสคริปต์เปิดปี 2026 แตกเป็น 10 Insight สำหรับโพสต์รายวัน เขียนต่อเป็น Reflection กลางปี 2026 พิมพ์บอกได้เลยครับผมพร้อมเขียนต่อให้ทันที